Robotaxi ถือเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังมาแรง แต่ล่าสุดเกิดเหตุการณ์น่าตกใจกับผู้โดยสารรายหนึ่งระหว่างกำลังใช้บริการเหตุการณ์เป็นอย่างไร ติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ Robotaxi หรือแท็กซี่อัตโนมัติไร้คนขับใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการขับเคลื่อนที่คาดว่าจะพลิกโฉมการเดินทางและการขนส่งในอนาคตอันใกล้ ตอบโจทย์คนยุคใหม่โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ต้องการความสะดวกสบายความปลอดภัย ไม่ต้องกังวลเรื่องการจราจรหรือหาที่จอดรถช่วยลดค่าใช้จ่ายรวมถึงลดมลภาวะทางอากาศได้ เพราะส่วนใหญ่ Robotaxi จะใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ในปัจจุบันมีบางประเทศเริ่มให้บริการ Robotaxi ในบางเมืองกันบ้างแล้ว เช่น สหรัฐอเมริกา พบได้ใน LA ซานฟรานซิสโกและฟีนิกซ์ ให้บริการโดย Waymo Zoox และ Cruise ด้านจีนก็ไม่น้อยหน้า มีบริษัทเบดูและโพนี AI ที่กำลังทดสอบและให้บริการในเมืองใหญ่ ส่วนญี่ปุ่น สิงคโปร์ ออสเตรเลีย และบางประเทศในยุโรปก็มีแผนที่จะพัฒนาและทดสอบการให้บริการด้วยเช่นกัน ฟังดูดีมีอนาคตทุกอย่างแต่ เมื่อไม่นานมานี้มีผู้ใช้บริการรายหนึ่ง ชื่อคุณไมค์จอน คุณจอนส์ได้ประสบเหตุการณ์น่าตกใจขณะใช้บริการ Robotaxi ของ Waymo หนึ่งในผู้นำด้านเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับ หลังจากที่จอนส์เรียกรถผ่าน Google เพื่อจะออกเดินทางไปสนามบินฟีนิกซ์และได้เข้านั่งประจำที่ในรถคันนั้นเรียบร้อยแล้ว แต่เขากลับพบว่ารถมีปัญหาทำงานผิดพลาด โดยวิ่งวนอยู่ในลานจอดรถอย่างนั้นแบบ non-stop จะออกจากรถเขาก็ไม่สามารถออกได้
Okay, why is this happening to me on a Monday? This car is just going in circles.
I don't have an option to control the car, Mike.
Oh my gosh.
I'm really so sorry about this.
Well, can you stop this car?
I'm pulling the car over. I am trying to pull it over right now.
My goodness.
เสียงผู้หญิงที่โต้ตอบในรถนั้นไม่ใช่แม่ซื้อที่ไหนนะคะ แต่เป็นตัวแทนของทางผู้ให้บริการ Waymo ที่ติดต่อเข้ามาเอง เมื่อพบสัญญาณความผิดปกติบางอย่าง โดยที่ทางจอนส์ยังไม่ทันได้แจ้งเรื่องเข้าไปทาง Waymo เลย ตัวแทนของ Waymo ได้ให้คำแนะนำและจอนส์ก็ทำตามแต่ละขั้นตอน จนสามารถแก้ปัญหาตรงหน้าได้สำเร็จ หลังจากที่เขาต้องทนอยู่ในสถานการณ์นั้นราว 7 นาที ซึ่งจอนส์เล่าว่าความรู้สึกของเขาตอนนั้นมันเหมือนนานกว่านั้นมากและในที่สุดจอนส์ก็เดินทางไปสนามบินทันไม่ตกเครื่องแต่อย่างใด ส่วนทาง Waymo ก็ขอโทษขอโพย และไม่คิดค่าบริการในครั้งนั้น เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างอย่างมากว่าในรถควรมีปุ่มฉุกเฉินในตำแหน่งที่ชัดเจนเข้าถึงง่าย ให้ผู้โดยสารสามารถกดหยุดการทำงานของรถได้ทันที หรือตัวแทนของทาง Waymo ควรแก้ปัญหาแบบทางไกล หรือที่เรียกว่า Remote Assistant ได้โดยไม่ต้องให้ผู้โดยสารคอยทำตามทีละขั้นตอนเองอย่างที่จอนส์เจอรวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการถูกแฮ็กที่ทางผู้ให้บริการ Robotaxi ทุกเจ้า จะต้องเร่งพัฒนาและแก้ไขจุดบกพร่องของเทคโนโลยีสุดล้ำนี้ให้รวดเร็วที่สุด เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจทุกครั้งในการใช้บริการ ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้คงจะได้เห็น Robotaxi ในไทยกันบ้างนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าถึงตอนนั้นบรรดาคนขับแท็กซี่เจ้าถิ่นจะทำอย่างไรกันต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ